สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของดอกรักเร่กันค่ะ ดอกรักเร่ที่นำมาให้เพื่อนๆชมนี้ จะเป็นสายพันธุ์ฮาลิควิน ดอกกึ่งซ้อนในแต่ละดอกมีสองสี จะให้ดอกเร็วมากค่ะ ระยะเวลางอก 3-5 วัน วันเพาะถึงวันย้ายปลูก 15-20 วัน วันเพาะถึงวันออกดอก 35-45 วันค่ะ อายุของต้น 210 วัน ความสูงของต้น 30-35 เซนติเมตร ขนาดของพุ่ม 15-20 เซนติเมตร ขนาดดอก 5-6 เซนติเมตรค่ะ ควรเริ่มเพาะเมล็ดช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม จะทำให้อายุของต้นกล้าพอดีกับช่วงฤดูหนาว รักเร่ฮาลิควินต้องการอากาศหนาวเย็นในการเริ่มออกดอกค่ะ เพื่อนๆจะปลูกเป็นไม้กระถาง หรือไม้ประดับเป็นแปลงก็ได้นะคะ ดอกรักเร่ออกดอกเป็นกระจุกใหญ่ดอกเดียวตรงปลายยอด ดอกมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยาวประมาณ 4 เซนติเมตร มีหลายสี เช่น สีม่วง สีแดง สีส้ม สีชมพู สีเหลือง เหลืองอ่อน สีขาวเป็นลาย หรือมีสองสีในดอกเดียวกันค่ะ ในต่างประเทศนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ หรือปลูกเป็นไม้ตัดดอก เพราะเป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงาม ไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นๆ สวยทั้งรูปทรงของดอกและสีสันที่สวยสะดุดตา แต่ในบ้านเราไม่นิยมปลูกกันมากนัก เนื่องจากมีชื่อที่ไม่เป็นมงคลค่ะ การขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่ง ต่อกิ่ง และใช้ราก การเจริญเติบโตได้ดีในที่กลางแจ้ง แดดจัด แต่มีความชื้นพอเพียง ดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี มีธาตุอาหารพืชพอควร และเก็บความชื้นได้ดี จึงจำเป็นต้องหาวัสดุคลุมดินด้วยเช่น ฟาง ใบไม้แห้ง หรือเปลือกถั่วเป็นต้นค่ะ เชิญเพื่อนๆรับชมดอกรักเร่กันให้จุใจไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ที่นำมาให้ชมก็จะมีครบทุกสีเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ฝากข้อความไว้ อีก 3-4 วันจะกลับไปเยี่ยมชมอย่างแน่นอนค่ะ Thank you for watching my channel.